ทุกคนครับ ทุกคนประสบปัญหากับ quest อีเวนต์นี้ไหม ก็คือในส่วนของ achievement นะผมที่เป็น mini achievement เนี่ย คือมีบางมี quest บาง quest นะผมที่มันลำบากมากเลยมันยากแสนสาหัสมากเลยฮะ ก็อย่างเช่นการปลูกนะผมพวกเมล็ดพวกนี้เลยทุกคนเนี่ย jack o'lantern เนี่ยหรือว่าจะเป็นในส่วนของอ่ากูรูดนะครับแล้วก็มีอ่า chicken feed นะครับผมมันต้องปลูกหลายต้นใช่ไหมทุกคนเนี่ยมี สิบ ต้น เจ็ด ต้น ห้า ต้นบ้างนะทุกคนแล้วก็มี สาม ต้น คือบางต้นนี่คือแบบมาขายทีไรนะครับก็มาขายแค่ประมาณ สองสาม ต้นเองใช่ไหมทุกคนแต่ผมมีวิธีอะทุกคนนี่คือวิธีที่น้อยคนที่จะรู้นะครับว่าทำได้ด้วยหรออะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยนะผมถ้าใครกำลังหาไก่ตันนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงกันโหดเดี๋ยวผมแนะนำนี่เลยผมมองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับเรานะผมต้องมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะครับทุกคนของทุกผลเลยนะที่อยู่ในแบบในนี้ครับผมใน achievement นะครับผมทั้งหมดเลยนะคือถ้าเรามีหนึ่งเมล็ดแล้วนะทุกคนเราเนี่ยก็สามารถทำ quest ได้แล้วนะทุกคนนะคือบาง quest บอกว่าให้ปลูกสามเมล็ดให้ปลูกห้าเมล็ดใช่ไหมให้ปลูกเจ็ดเมล็ดใช่ไหมแต่เรามีแค่เมล็ดเดียวอ่ะเราก็สามารถทำ quest ตรงนั้นได้แล้วทุกคนด้วยเจ้าสิ่งนี้ครับนี่ฮะเจ้ากรรไกรครับทุกคนถามว่ากรรไกรนะผมหาได้จากไหนนะทุกคนให้มาตรงนี้ครับอ่าตลาดตรงนี้เลยครับเราต้องมา craft กรรไกรตรงนี้ครับใช้ของไม่กี่อย่างครับชิวๆฮะแล้วก็ craft เลยง่ายมากครับทุกคนใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะเราก็จะได้กรรไกรมานะทุกคนอ่าอย่างเช่นผมมีพวกเอ่อนี่ฮะเซอร์ไวนะผมผมมีเซอร์ไวแค่หนึ่งเมล็ดเองนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะทุกคนนะเราจะเอากรรไกรตัดเลยนะฟึบตอนนี้ผมตัดเรียบร้อยฮะเนี่ยฮะเราก็ได้ในส่วนของเมล็ดมาแล้วนะฮะนี่แล้วเราก็ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งครับจากตอนแรกครับผมที่มันขึ้นมาแค่หนึ่งนะทุกคนเนี่ยจากตอนแรกที่มันขึ้นมาแค่หนึ่งนะผมก็มาปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งนะปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งปุ๊บใช่ไหมแล้วก็รอโตครับแต่ก่อนอื่นเลยนะทุกคนเราเนี่ยต้องทำทีละต้นนะเพราะว่าถ้าทำหลายต้นรวดเดียวเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับอย่างแรกเลยคือเราเนี่ยต้องมีกบครับพวกกบพวกนี้เลยทุกคนจะเป็นกบฟ้าหรือว่ากบเขียวก็ได้นะทุกคนหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันสามารถเร่งโตได้อย่างเช่นพิกซี่นะครับก็สามารถเอามาเร่งโตได้นะครับแต่ถ้าเรามีกบก็เอามาใช้เหอะนะทุกคนนะรอให้ skill กบทำงานนะนี่ฮะหลังจากที่ skill กบทำงานครับนี่ฮะมันก็จะโตเลยนะทุกคนตอนแรกเนี่ยต้นโซวายนะครับต้องปลูกสามอันใช่ไหมอันนี้นะตอนนี้ผมได้สองแล้วผมจะมาปลูกอีกรอบนะโดยใช้กรรไกรตัดนะครับปึ๊บแล้วก็ปลูกใหม่อีกรอบนึงนะครับเนี่ยฟึบนี่ตอนนี้เราทำ achievement ในส่วนของอ่าผลไม้การปลูกเซอร์ไวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะนี่บอกเลยว่าง่ายมากๆครับเนี่ยวิธีนี้เนี่ยเราก็สามารถทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนผลไม้ต้นอื่นเนี่ยเราทำได้เรื่อยๆเลยนะประมาณนั้นนะทุกคนนี่คือ trick นะครับในการปลูกผลไม้กรณีที่เรามีแค่เมล็ดเมล็ดเดียวนะทุกคน